สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจค่ะประเด็นที่นักลงทุนติดตามกันมาโดยตลอดนะคะนั่นก็คือผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐค่ะซึ่งล่าสุดผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นั้นประเมินกันเอาไว้ก็คือยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำต่อไปนะคะซึ่งจะรอจนกว่าตลาดแรงงานของสหรัฐนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนค่ะโดยผลการประชุมที่ออกมานะคะก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวดีขึ้นขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะเช้านี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ 32 บาท 73 ถึง 75 สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐแต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าในรอบนี้เฟดจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ว่านักวิเคราะห์มองว่ามีโอกาสที่เฟดจะพิจารณาปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยายนของปีนี้ดังนั้นนักลงทุนรวมถึงผู้นำเข้าและส่งออกก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะส่วนความคืบหน้าเรื่องการประมูล 4G ที่รอคอยกันมาเกือบปีล่าสุดมีความชัดเจนแล้วเช่นกันหลังจากรัฐบาลชุดนี้ได้นำมาพูดคุยกันอีกครั้งและได้มอบหมายให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ไปเริ่มขั้นตอนเปิดประมูลให้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานของกองทุนชุมชนทหารนะคะ738 แห่งภายใต้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนค่ะ โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเปิดประชุมเชิง ปฏิบัติการพร้อมมอบนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนชุมชนทหารจำนวน 738 กองทุนซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพเสริมรายได้บรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุจำเป็นเร่งด่วนต่างๆรวมถึงเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกโดยปัจจุบันนะคะมีกำลังพลและครอบครัวร่วมเป็นสมาชิกกว่า 180,000 ครัวเรือนภายใต้เงินทุนหมุนเวียนกว่า 1,300 ล้านบาทสูงกว่าการจัดสรรงบประมาณให้ครั้งแรกกองทุนละ 1 ล้านบาทรวม 738 ล้านบาทหลายเท่าสะท้อนถึงการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจึงเตรียมแผนเพิ่มทุนกองทุนชุมชนทหารระยะที่ 3 กองทุนละ 1 ล้านบาทอีก 738 ล้านบาทโดยชุมชนที่จะได้เพิ่มทุนจะต้องผ่านการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกสูงสุดค่ะ ด้านการพัฒนาธุรกิจการค้าออนไลน์นะคะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ร่วมกับ 20 หน่วยงานพันธมิตรค่ะเปิดตัวโครงการพัฒนาศักยภาพทางการค้าธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ร่วมเป็นทีมพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาแนะนำในการพัฒนาร้านค้าออนไลน์ให้มีมาตรฐานสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภครวมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือและเกื้อกูลทางการค้าระหว่างกันสอดรับกับนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของรัฐบาลพร้อมกับมีการจัดกิจกรรมครั้งแรกนะคะเป็นการสัมมนาให้ความรู้และให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการนอกจากนี้ยังจะมีกิจกรรมการประกวด Online Shop Award เพื่อค้นหาต้นแบบร้านค้าออนไลน์ที่ดีในแต่ละด้านเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดและสนับสนุนผู้ทำธุรกิจออนไลน์ที่ดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายและมีมาตรฐานคุณภาพให้ได้รับความน่าเชื่อถือ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ทางเว็บไซต์ www.dbd.go.th ค่ะ สำหรับการเปิดการค้าภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะธุรกิจหนึ่งที่เอกชนมองเห็นลู่ทางว่าจะขยายตลาดได้ดีนะคะก็คือธุรกิจกาแฟค่ะซึ่งบริษัทในเครือ CP ก็ได้รุกตลาดนะคะทั้งลาวกัมพูชาและเมียนมา นายนฤทธิ์ธรรมเกื้อกูลรองกรรมการผู้จัดการ CP Retailing ในเครือ CPO ซึ่งทำธุรกิจ การจัดจำหน่ายและให้บริการอุปกรณ์ประกอบอาหารและเครื่องดื่มสำหรับภัตตาคารโรงแรมร้านสะดวกซื้อและอุปกรณ์เครื่องชงกาแฟเปิดเผยค่ะว่าได้วางแผนขยายธุรกิจรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศลาวกัมพูชาและเมียนมาซึ่งขณะนี้มียอดขายรวมกว่า100ล้านบาทและหลังจากนี้จะขยายตลาดในมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียส่วนธุรกิจในประเทศไทยคนไทยมีแนวโน้มบริโภคกาแฟเพิ่มขึ้นส่งผลให้ยอดจำหน่ายของ CP Retailing ในปีที่ผ่านมาเติบโต10%มีมูลค่ากว่า 2,900 ล้านบาทสำหรับปีนี้ตั้งเป้าเติบโต15%มูลค่ารวมกว่า 3,400 ล้านบาทค่ะโดยจะมีการขยายสาขาร้าน CP Retailing Coffee มากขึ้นพร้อมกับเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่านห้างค้าปลีกสื่อโทรทัศน์และออนไลน์ด้วย ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้นะคะปรับตัวขึ้นเกือบทุกตลาดทั้งตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นเอเชียค่ะส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาพุ่งขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งภายหลังจากที่เฟดแถลงย้ำว่าจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง 227.11 จุดปิดที่ 18,076.19 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 45.39 จุดขณะที่ S&P 500 เพิ่มขึ้น 25.22 จุดมาปิดที่ 2,099.50 จุดค่ะ ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นส่วนใหญ่ยกเว้นดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวนะคะที่ร่วงลงไป 126.10 จุดจากแรงขายทำกำไรสวนทางกับฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงที่พุ่งขึ้น 316.65 จุดไปปิดที่ 24,436.73 จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนบวกขึ้น 9.69 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตามตลาดต่างประเทศค่ะเปิดตลาดบวกขึ้นไปได้กว่า 10 จุดก่อนที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมาทำให้ปิดภาคเช้าที่ 1,535.85 จุดบวกขึ้นไป 4.35 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 18,666 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบนะคะปรับตัวสูงขึ้นจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปิดเมื่อคืนนี้ปรับขึ้นไป1เหรียญ20 เซนต์มาปิดที่44เหรียญ66 เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนพุ่งขึ้นถึง2เหรียญ40 เซนต์ค่ะปิดที่55เหรียญ91 เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะวันนี้ปรับขึ้นมา250 บาทต่อบาททองคำตามราคาทองในตลาดโลกค่ะโดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 18,100 บาทขายออก 18,200 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 18,600 บาทค่ะ